สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่องการดูแลและตกแต่งสวนนะคะ อันนี้จะเป็น part ที่สองนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ แต่ละเรื่องครูจะแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ จะไม่เอามารวมกันนะ จะได้ไม่ดูเหมือนเป็นการที่เรียนหนักจนเกินไปนะคะ เนื่องจากว่า ตอนนี้นะคะโควิดก็ยังมีการระบาดอยู่ในจังหวัดของเรานะคะ เราก็จึงต้องมาเรียน ออนไลน์กันแบบนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งที่ครูอัดคลิปสอนเป็นส่วนใหญ่เนี่ย เพราะว่า นักเรียนบางคนนะคะ ไม่มีเวลาที่จะ เข้ามาดูการสอนสด ครูก็เลยจำเป็นที่จะต้องอัดคลิปและให้นักเรียนไปดูย้อนหลังเอาเอง ว่างตอนไหนก็มาดู แต่ถ้าถึงเวลาที่เช็คงาน ก็ขอให้นักเรียนทำงานส่งด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันนะคะ อ่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ จะเริ่มด้วยที่สิ่งที่ใช้ในการตกแต่งสวนนะคะ สิ่งที่ใช้ในการตกแต่งสวนเนี่ยจะมีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพันไม้ที่เราจะนำมาตกแต่งสวนนะคะ จะแบ่งเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆเลยนะคะ จะแบ่งเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆนะคะ จะแยกประเภทดังนี้อ่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือไม้ประธาน ในความหมายของไม้ประธานก็คือจะเป็น ไม้ที่มีลักษณะเป็นต้นใหญ่ๆนะคะ จะเป็นลำต้นใหญ่สูงนะคะ เป็นไม้ยืนต้นก็ว่าได้ เหมือนโรงเรียนเราอะค่ะ ก็พวกที่เป็น เอ่อไม้ประธานก็จะมี เอ่อต้นราชพฤกษ์ ต้นราชพฤกษ์หรือว่าดอกคูณนะคะ ต้นสีเหลืองๆนั่นเองที่เราเห็นอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ หรือว่าต้นมะม่วงที่อยู่หลังโรงเรียน หรือว่าต้นไทรนะคะ ต้นไทรที่อยู่หน้าอาคารห้า อันนั้นก็เรียกเอ่อไม้ประธานนะคะ ไม้ยืนต้นเหมือนกันนะคะ จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ ที่มีความสูงเกิน หก เมตรขึ้นไปนะคะ จะมีอายุยืนนาน แล้วก็สามารถใช้เป็นฉากหลังให้ร่มเงาได้ดีนะคะ หรือว่าเป็นเอ่อเป็นแนวสำหรับกั้นลมได้ด้วยนะคะ นี่คือไม้ประธานนะคะ ตัวอย่างไม้ประธานนะคะ เอ่อ ก็จะมี อ่ะ อันที่ครูเอามาให้ดูนะคะ อันแรกคือ ต้นอินทนิล อ่า ต้นอินทนิล นะคะ ดูลักษณะของดอกอินทนิลนะคะ จริงๆแล้วต้นอินทนิลเนี่ยเป็นต้นไม้เป็นสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยนะนะคะ คือต้นเนี้ยจะแทนความแข็งแกร่งบึกบึนทรหดอดทนของบรรดาลูกแม่โจ้นะคะ เนื่องจากต้นอินทนิลเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่แข็งแรงอายุยาวนานมาก และจะแล้วคือจะเจริญเติบโตได้ทุกสภาพแวดล้อมของประเทศไทยเลยนะคะ นี่คือความหมายของต้นอินทนิลเนาะ ต่อไปต้นพญาสัตบรรณนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นพญาสัตบรรณเนี่ย จะเป็นดอกสีขาวๆ ต้นพญาสัตบรรณนะคะ จะมี กำเนิดดั้งเดิมอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และสามารถพบได้ในทุกทุกภาคของประเทศไทยเลยนะคะ ต้นพญาสัตบรรณเนี่ยจะมีความสูงประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ เมตรเลย นะคะ และตรงลำต้นมันจะมีเปลือกเปลือกไม้หนาๆนะคะ มีสะเก็ดเล็กๆสีขาวปนน้ำตาลหน่อยๆนะคะ เมื่อเอามีดไปกรีดจะมียางสีขาวๆออกมานะคะ ต้นพญาสัตบรรณเนี่ยจัดเป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะคนไทยโบราณเชื่อว่าการปลูกต้นพญาสัตบรรณไว้ที่บ้านจะทำให้เรามีเกียรติยศ ทำให้เราได้รับการยกย่องนับถือจากบุคคลทั่วไปนะคะ ก็มาจากความหมายของต้นนั่นเองนะคะ ที่มาจากคำว่าพญานะคะ จะมีความหมายว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ควรยกย่องเคารพนับถือนะคะ อ่า อ่า ต่อไปต้น ต้นลีลาวดี ลีลาวดีอันนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันเยอะนะคะ ต้นลีลาวดีเนี่ยจะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือต้น ลั่นทม ต้นลั่นทมนะคะ ต้นลั่นทมนี้เอ่อจะเป็นไม้ดอกยืนต้นในวงตระกูลต้นตีนเป็ดนะคะ จะมีแบบหลากหลายชนิดด้วยกัน บางคนมีความเชื่อว่าไม่ควรปลูกต้นลั่นทมในบ้าน เพราะคิดว่า จะมี ความอัปมงคลเข้ามาในชีวิต นะคะ เพราะว่าคำว่าลั่นทมเนี่ยมันไปพ้องกับคำว่าละทม ละทมในที่นี้ก็คือแปลว่าเศร้าใจ เศร้าโศก หรือว่ามีความทุกข์ใจนะคะ นิยมนะคะปลูกกันแพร่หลายอย่างมากเลยนะคะ ในสมัยนี้คือ ต้นลั่นทมเนี่ยเป็นยังเป็นต้นไม้ประจำชาติของประเทศลาวด้วย โดยลาวจะเรียกต้นลั่นทมว่าดอกจำปานะคะ และจะพบได้มากบริเวณทางขึ้นพระธาตุที่เมืองหลวงพระบางนะคะ ส่วนในประเทศไทยส่วนใหญ่จะพบต้นลั่นทมกันในเอ่อภาคเหนือ นะคะ แต่ว่า ตอนนี้นะคะก็ได้ มีการเปลี่ยนชื่อแล้ว โดยมีการเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นดอกลีลาวดีอ่า ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นดอกลีลาวดีแล้ว ก็คือจะไม่ใช้ชื่อลั่นทมแล้วค่ะ เพราะว่าลั่นทมหมายถึงความเศร้าโศก ลั่นหมายถึงการละทิ้งแตกหัก ส่วนทมก็หมายถึงความเศร้าโศก อ่า มันก็จะไม่ค่อยมีความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นต้น ต้นจามจุรีนะคะ ต้นจามจุรี นี่ดอกสวยมากนะคะ ต้นจามจุรีนะคะ เป็นไม้ยืนต้นเหมือนกันนะคะ เป็นไม้ยืนต้นเหมือนกัน มีดอก เอ่อ ตรงเกสรนะคะ จะมีสีเขียวและสีขาวนะคะ เมื่อดอกไม้แก่เนี่ย ก็จะเป็นสีเหลือง และเมื่อมันใกล้โรยแล้วก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองๆแบบแสดๆอะค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นจามจุรี ต้นจามจุรีนี้นะคะ เป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ ต้นนี้นะ อ่ะ ต่อไปต้นราชพฤกษ์ ดอกสีเหลืองๆนี้ อ่ะ อย่างที่เราเคยเห็นกันในหน้า อยู่หน้าโรงเรียนเราเลย ต้นนี้จะอยู่หน้าโรงเรียนเราเลยนะคะ ก็คือต้นราชพฤกษ์ ต้นราชพฤกษ์เนี่ยแปลความหมายตรงตามชื่อก็คือดอกไม้ของพระพระราชา นะคะ จึงไม่แปลกใจเท่าไหร่ว่าดอกไม้ชนิดนี้ค่ะจะได้รับความเชื่อถือในเรื่องของความเป็นสิริมงคล อีกทั้งด้วยความที่มีชื่อนะคะ ผู้คนจะรู้จักกันในชื่อของดอกคูณนะคะ ดอกคูณ ราชพฤกษ์กับดอกคูณนี่เป็นต้นเดียวกันนะคะ อย่าจำสับสนกันนะ อ่า อ่ะแต่ต่อไปเป็นต้นปาล์มพัด ต้นปาล์มพัดนะคะ เอ่อ เป็นต้นเดี่ยวนะคะ สูงได้ถึงสิบเมตรเลยนะคะ จะสูงได้ถึงสิบเมตรเลยนะคะ ใบอย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ ใบก็จะเป็น เอ่อ เป็นลักษณะเหมือนพัด เป็นลักษณะเหมือนพัด และมีเป็นพับเป็นจีบ แล้วก็แหลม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 ออกมาเนาะ แผ่น เอ่อ ต้นปาล์มอ่ะ ขนาดแผ่นใบหนึ่งอ่ะ มีขนาด ถึงหนึ่งเมตรเลยนะคะ มีขนาดถึงหนึ่งเมตรเลยนะคะ อ่ะ แล้วมาดูอันต่อไป ต่อไปนะคะ จะเป็นไม้พุ่ม เป็นไม้พุ่มนะคะ ไม้พุ่มเนี่ย เป็นต้นไม้ เอ่อ ที่มีความสูงประมาณเพียงแค่หนึ่งถึงสองเมตรนะคะ เพียงแค่หนึ่งถึงสองเมตร ส่วนใหญ่ไม้พุ่มเนี่ย ก็จะมี มีสี มีดอก มีใบและลวดลายที่หลากหลาย มีสีสันที่มากมายเลยนะคะ และนิยมใช้ปลูกเพื่อประคับประคองในแปลงในที่ดินนะคะ หรือว่าเราจะปลูกเป็นรั้ว เป็นรั้วกั้นรอบบ้านเราก็ได้นะคะ ปลูกไว้ริมขอบทางนะคะ ตัวอย่างเช่นที่ครูเอามาให้ดูนะคะ หก หกชนิดนี้ นะคะ อ่า หกชนิดนี้ต้นแรก ต้นแรกคือต้นเทียนทองนะคะ เป็นลักษณะไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ อาจจะมีความสูงถึง สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร และสามารถสูงได้ถึงสามเมตรเลย พุ่มเนี่ยจะเป็นทรงแบบแน่นๆ ทึบๆหน่อย ลำต้นจะแตกกิ่งก้านได้จำนวนมาก เปลือกไม้เนี่ยมีสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ส่วนใบจะลักษณะ ลักษณะเป็นใบเดี่ยวเรียงกันนะคะ เป็นรูปทรงรี ปลายใบจะแหลมหน่อยนะคะ อ่ะ ส่วนดอก ดอกก็จะมีออกสีม่วงออกเป็นช่อ ช่อกะที่ปลายกิ่งหน่อยอะค่ะ โคนกลีบจะเชื่อมติดกันเป็นรูปกรวย ปลายแยกออกเป็นห้าแฉกนะคะ สำหรับต้นเทียนทองอ่ะจะต้องการน้ำไม่เยอะมาก จะต้องการน้ำแบบปานกลาง แต่ว่ารับแสงแดดได้เต็มที่เลยนะคะอ่ะดูอันต่อไปเป็นดอกเข็มอ่ะอันนี้นักเรียนน่าจะเห็นกันบ่อยนะ ดอกเข็มเนี่ย ดอกเข็มนะคะ ลักษณะของดอกจะเวลาดอกออกเกิดกันน่ะจะรวมอยู่กันเป็นช่อๆ แล้วมีหลายสีด้วยนะคะ มีคุณค่าทางสมุนไพรด้วย ดอกเข็มเรายังสามารถนำมารับประทานได้นะคะ สามารถนำมาชุบแป้งทอด หรือชุบไข่ทอดเป็นอาหารได้เหมือนกัน ดอกเข็มเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดจัดมากๆ ต้องการปริมาณน้ำไม่เยอะมาก ปริมาณน้ำแบบปานปานกลางอะค่ะ และสามารถทนต่อความแห้งแล้งได้ด้วยนะคะ การให้น้ำของต้นเข็มเนี่ย สามารถให้วันละสามครั้งถึงห้าครั้งได้ ชอบดินร่วนๆ ดินร่วนปนทรายและชุ่มชื้นหน่อยๆนะคะ อ่า แล้วมาดูอันต่อไปตัวจะเป็นดอก เอ่อ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ ดอกเฟื่องฟ้านี่ใครๆหลายคนก็เคยเห็นเนาะ ดอกเฟื่องฟ้าจะมีหลายสีเลยนะคะ จะเป็นไม้ยืนต้นประเภทพุ่มกิ่งเลื้อยนะคะ จะมีขนาดตั้งแต่พุ่มเล็กจนถึงพุ่มใหญ่เลย แล้วก็มีหนามขึ้นอยู่ตามลำต้น ต้นเฟื่องฟ้าจะมี ถ้านักเรียนสังเกตใกล้ๆจะมีหนาม จะมีหนามขึ้นอยู่ตามลำต้นนะคะ จะมีใบ ใบลักษณะเป็นใบเดี่ยว แล้วก็แตกออกสลับกับกิ่งเยื้องกัน แล้วจะมีขนขึ้นปกคลุมเล็กน้อยนะคะ ส่วนกลีบ กลีบของเฟื่องฟ้านะถ้านักเรียนสังเกตนะคะ มันจะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจหรือรูปไข่เนาะ แล้วก็จะมีหลายสีเลยนะคะ เช่น สีม่วง สีแดง สีชมพู สีส้ม สีฟ้า สีเหลืองนะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะของดอกเฟื่องฟ้านะคะอ่ะต่อไปเป็นดอกชบา ดอกชบานะคะ อันนี้นักเรียนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ ดอกชบานะคะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะคะ ใบลักษณะใบเนี่ยมีความเป็นมนกรีมีปลายแหลม จะมีขอบของใบเป็นจักรเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะคะ และใบจะมีสีเขียวเข้ม ใบจะมีสีเขียวเข้มนะคะ ดอกชบเออแล้วลักษณะกลีบของดอกชบาก็จะมีขนาดใหญ่ มีหลายสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีแสด สีเหลือง สีม่วง สีชมพูนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ เหมือนก็เหมือนดอกไม้ใบพุ่มลักษณะชนิดอื่นๆที่ค่อนข้างที่จะมีหลายสีหลายลักษณะนะคะอ่ะอันต่อไปเป็นต้นพวงทอง พวงทองนะคะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดอกน้ำผึ้ง นะคะ เป็นต้นไม้ขนาดเล็กๆนะคะ ไม่ไม่ไม่สูงมาก จะสูงแค่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ สูงแค่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตรเองนะ จะออกดอกเป็นช่อ ออกดอกเป็นช่อคล้ายๆกับดอกเข็มเลยค่ะ จะออกเป็นช่อนะคะ ช่อเดียวนะคะ ขนาดดอก ดอกดอกหนึ่งน่ะ ของดอกพวงทองจะมีแค่หนึ่งเซนเอง จะมีห้ากลีบ และจะมีสีเหลืองสด นะคะ ต้นพวงทองดอก เอ่อ จะออกสีเหลืองสดๆนะคะ ต่อไปเป็นต้นมะลิ อ่า ต้นมะลิ อันนี้ ทุกๆวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ เราก็จะ นำดอกมะลิมาไหว้คุณแม่กันเนาะ ต้นมะลินะคะ เป็นไม้พุ่มนะคะ ต้นไม้เป็นไม้พุ่ม จริงๆแล้วดอกมะลิเนี่ย เอ่อ ในโลกเนี้ยมีประมาณทั้งหมด สองร้อย ชนิดเลยนะ ซึ่งเยอะมาก ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ ส่วนใหญ่ที่ประเทศไทยเรานำมาปลูกอ่ะ จะคือดอกมะลิลานะคะ จะมีถิ่นกำเนิดในพื้นที่เขตร้อน นะคะ เขตร้อนกับกึ่งเขตร้อนนะคะ ลักษณะดอกและกลิ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในในแต่ละพันธุ์เนาะ ซึ่งไม่ไม่ต้องพูดถึงกลิ่นของดอกมะลินะคะ หอมมาก หอมชื่นใจมาก เอ่อ เวลาอากาศร้อนๆนะคะ นักเรียนสามารถนำกลีบดอกมะลิมา มาโรยในขันน้ำนะคะ และแช่เย็นแล้วเอาไปดื่ม อืม ชื่นใจมากๆเลยเนาะ อ่ะ ดูอันต่อไปค่ะ อ่า เมื่อกี้เป็นไม้พุ่มใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นไม้คลุมดิน นะคะ ไม้คลุมดิน ไม้คลุมดินเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่สูงไม่เกิน สามสิบ เมตรนะคะ มักจะปลูกเป็นกลุ่มก้อนติดกัน แล้วก็มีลวดลายและมีหลากสีให้เลือกด้วยนะคะ นิยมปลูกประดับขอบแปลง ปลูกคลุมที่ เอ่อ ปลูกคลุมแทนพื้นหญ้านะคะ ก็คือตัวอย่างเช่นอันแรกก็คือต้นแววมยุรา แววมยุรานะคะ จะมีดอกสีม่วง เกสรสีเหลือง นะคะ มีเกสรสีเหลืองก็จะมี เอ่อ โคนกลีบจะมีสีขาวๆนะคะ เป็นพืชไม้ดอกล้มลุกนะคะ จะสูงไม่ถึงเมตร จะสูงแค่ สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตรเองนะคะ เพราะมันคือไม้คลุมดินนะคะ ดอกเนี่ยมีไม่ใช่มีแค่สีม่วงนะ มีหลากสีเลยทั้งสีแดงสีชมพู นะคะ อ่ะ อันต่อไปคือดอกฟ้าประดิษฐ์ ฟ้าประดิษฐ์อันนี้เป็นไม้พุ่มมีอายุ มีอายุอยู่ได้หลายปีเลยนะคะ จะเป็นไม้เลื้อย นะคะ จะเป็นไม้เลื้อย จะมีดอกนะคะ เป็นดอกเดี่ยว ช่อเออดอกหนึ่งอ่ะจะแบ่งออกเป็น หนึ่งถึงสาม กลีบนะคะ โคนกลีบจะเชื่อมติดต่อกัน ก็จะมีสีฟ้าอมม่วงนะคะ กลางดอกมีสีขาว ส่วนใหญ่จะออกดอกในฤดูร้อนนะคะ ต่อไปดอกแพรเซี่ยงไฮ้ แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แพรเซี่ยงไฮ้เนี่ย มีชื่อสามัญหลายชื่อเลย ก็เป็น Japanese Rose มั่ง Moss Rose นะคะ หรือว่า Popular Populaca Rose นะคะ เนื่องจากเพราะว่าเมื่อดอกเนี้ยบานแล้วจะมีลักษณะเหมือนดอกกุหลาบนะคะ จะมีลักษณะเหมือนดอกกุหลาบเลย ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้จะนำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะ ในปัจจุบันนะคะ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ไม่ได้มีเพราะสีนี้สีเดียวนะ ก็จะมีทั้งสีแดง สีขาว สีเหลือง อ่า ต่อไปเป็นผักเป็ดด่าง ผักเป็ดด่างก็จะเป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีอายุหลายปีเหมือนกัน แต่จะสูงแค่ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ จะแตกกิ่งก้านแบบหนาแน่นเลย อ่ะ อันต่อไปต้นเฟิร์นมะขามนะคะ ต้นนี้นะคะ เราก็รู้จักกันดีเนาะ ต้นเฟิร์น เพราะว่ามันมีใบเหมือนเป็นใบมะขามนะคะ อันนี้จะปลูกกันอย่างแพร่หลายเลยอะค่ะ เพราะถือว่าเป็น เป็นพืชที่เราพบเห็นได้ง่ายค่ะ และอาจจะบ่อยที่สุด บ่อยกว่าเฟิร์นชนิดอื่นๆเลยนะคะ และเป็นต้นที่เลี้ยงง่ายด้วย ขยายพันธุ์ไม่ยาก และมีหลายชนิดสามารถแตกออกไปมากมายให้เลือกปลูก ต่อไปเป็นต้นกาบหอยแครง กาบหอยแครงนี้เป็นพืชที่กินเนื้อนะคะ เป็นพืชกินเนื้อนะคะ เป็นพืชกินเนื้อที่ดักจับและย่อยกินเหยื่อที่จับได้ ซึ่งส่วนมากจะเป็นพวกแมลง เป็นพวกแมงต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแมลงเข้ามามันก็จะงับ งับ งับเอาไว้ เพื่อค่อยๆย่อยแมลงเข้าไป อ่ะ อันที่สี่เป็นหญ้า หญ้านะคะ เป็นพืชคลุมดินที่ช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะคะ มีความสวยงามและสามารถเหยียบย่ำได้นะคะ หญ้าที่นิยมปลูกนะคะ จะมีสองชนิดคืออย่างแรกคือหญ้านวลน้อย อย่างที่สองคือหญ้ามาเลเซียนะคะ จะฮิตมากนะคะ หญ้า หญ้าสองชนิดนี้เนาะ อ่ะ แล้วอันต่อไปเป็นวัสดุปูพื้นนะคะ วัสดุปูสำหรับการปูพื้นในสวนนะคะ เอ่อ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหญ้าเสมอไปนะคะ ก็จะมีพวกอิฐหินแล้วก็กรวดนะคะ นิยมใช้ปูเป็นทางเท้าสำหรับทางเดินในสวนเนาะ ก็คือวิธีนะคะ คือจัดวาง เอามาจัดวางรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อ แล้วก็ทำให้เป็นทางเดินขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่จะปลูกร่วมกับไม้ประธานหรือไม้พุ่ม แล้วก็ไม้คลุมดินที่ครูนำเสนอไปแล้วนะคะ เพื่อแล้วก็ การใช้พวกอิฐหินกรวดเนี่ยก็จะช่วยเป็นการช่วยเอ่อ ลดการกันกระแทกของน้ำฝนกับหน้าดินได้ด้วยนะคะ อ่ะ อันต่อไป รูปปั้นและเครื่องดินเผานะคะ ส่วนใหญ่นิยมนิยมจะนำมาเป็นจุดสนใจในสวนนะคะ การเลือกเลือกรูปปั้นมาจัดวางในสวนก็ต้องพิจารณาถึงสวนของเรา และรูปแบบของสวนนะคะ เป็นสำคัญเช่นสวนขนาดเล็กก็ต้องใช้รูปปั้นขนาดเล็ก สวนขนาดใหญ่ก็ต้องใช้รูปปั้นขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าสวนแคบๆเราก็ต้องใช้รูปปั้นมันๆวาวๆมาตั้งนะคะ แล้วก็มีฉากหลังที่ปลูกต้นไม้เลื้อยไว้อย่างนี้เนาะ หรือว่าสวนญี่ปุ่นสวนจีนนะคะ ควรตกแต่งด้วยตะเกียง หรือสะพานเล็กๆ หรือว่าแอ่งน้ำ หรือว่าก็มีไม้ไผ่เสริมด้วยนะคะ อ่ะ อันต่อไปเป็นม้านั่งชุดสนามและศาลา นะคะ เป็นสิ่งตกแต่งที่ใช้เชื้อเชิญให้ผู้มาเยี่ยมเยียนเนี่ยได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจในกลางสวนที่สวยงามของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากหิน ทำมาจากเหล็กนะคะ หรือว่าไม้เนื้อแข็งนะคะ เราก็ต้องพิจารณาจากกะจากขนาดและการใช้งานด้วยนะคะ ไม่ใช่สวนของเรามีนิดเดียวนะคะ แต่เราสั่งศาลานะคะ มาวางไว้ในสวนน่ะนี่ก็ไม่ใช่เนาะ มันก็ไม่เหมาะกับสวนของเราแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูอันต่อไป อันนี้ใกล้จะจบแล้ว อ่ะ น้ำและไฟนะคะ น้ำและไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งตกแต่งที่เพิ่มชีวิตชีวาให้กับสวนนะคะ โดยน้ำที่ใช้อาจจะเป็นน้ำตก น้ำผุดนะคะ และไฟที่ใช้เราก็เออเราก็อาจจะใช้เป็นสปอตไลท์ส่องขึ้นมานะคะ ส่องไปที่โคนต้นไม้ประธานเพื่อให้ดูสวนดูมีความเป็นมิติมีความแตกต่างกันในเวลากลางคืนนะคะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ